ทางภาครัฐได้ให้เงินช่วยเหลือสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่อายุ 60 ปีขึ้นไป มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ เป็นเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยในปี 2567 รับกันอยู่ที่เดือนละ 100 บาท 9 เดือน ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงกันยายน และจะมีการจ่ายแบ่งทุกๆ 3 เดือนนะคะ ได้แก่เดือนมีนา มิถุนา และกันยา รอบแรกนะคะ เดือนมีนานี้การที่จะได้รับเงิน จะต้องทำสองสิ่งนี้ก่อนนะคะ ทางกรมบัญชีกลางได้แจ้งเตือนมาตลอดว่าสำหรับกลุ่มที่กำลังจะได้รับสิทธิ์ นั่นก็คือการยืนยันตัวตน KYC กลุ่มผู้สูงอายุได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้ว มีคนไหนบ้างที่ยังไม่ได้ไปยืนยันตัวตนรับสิทธิสวัสดิการ ถ้ายังไม่ได้ไปยืนยันสิทธิ์ ให้รีบไปยืนยันสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐไว้นะคะ และการผูกพร้อมเพย์การรับเงินตรงนี้จำเป็นต้องมีบัตรบัญชีธนาคาร แล้วก็ต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนด้วย รอบแรกนะคะในเดือนมีนาคม ถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุนั้น ยืนยันตัวตนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเรียบร้อยแล้ว ต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้เสร็จภายในวันที่ 6 มีนาคม ถ้ารู้ตัวว่าตัวเองยังไม่มีบัญชีเงินฝาก หรือมีแล้วแต่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ก็ไปผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยก่อนวันที่ 6 มีนาคมนี้ค่ะ